สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง ชื่อกิจกันวันนี้จะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D นะ ซึ่งยังอยู่กับ Chapter 3ภารกิจที่ 3นี่คุณครูกินน้ำปั่นกับไข่ มีด้วยเหรอ น้ำปั่นผสมไข่ กดไปเลย นี่เป็นโฆษณา โอ้วันนี้ฉันกินน้ำปั่นกับไข่ดีกว่า
Yummy, yummy.
น่ากินมากเลย
You know I can't stop at just one glass.
โอ้โหกลิ่นเลอของฉันนี่หอมจริงๆเลยนะเนี่ย
Be right back.
มันอีกดีกว่า ทุกคนเมื่อกี้เห็นคุณครูเลอไหม โอ้โห คุณครูเลอขนาดนั้นอ้วกดีกว่า ประตูก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม โอ้โห เขาบอกว่าให้เอาไข่เน่าไปผสมกับน้ำปั่น ฮะ เอาไข่เน่าผสมกับน้ำปั่น ไข่จะไม่ใช่บ้าแค่ไข่ในไข่เน่า เป็นไข่เน่าหรอก ดูนะ เขาบอกว่าให้เอาไข่ไปแช่น้ำ แล้วถ้าไข่อะไรเน่ามันจะไม่มีน้ำหนักเลย มันจะลอยน้ำ โอ้ย ไข่ไก่ ไข่นี้เน่า ใส่ลงไป
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
ต้องหาอะไรมากบกลิ่น แล้วก็ต้องหาอะไรมากบกลิ่นไม่งั้นคุณครูไม่ยอมกินแน่
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
เสร็จสิ้น โอ้ฉันไปกินน้ำปั่นดีกว่า เมื่อกี้ได้กินอะไรก็ไม่รู้เหม็นๆ ก็ช่างมาเถอะ ฉันไปกินน้ำปั่นดีกว่า
Yummy, yummy in my tummy.
น้ำปั่นน่ากินมากเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ กินเลย ฉันนี่หอมจังเลย โอ้ย ทำไมฉันปวดท้องเนี่ย
Wrong.
เดี๋ยวนะ นี่ฉันกินไข่เน่าไปนี่ ใครมาแกล้งฉันเนี่ย
Oh, must hurry.
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน ขี้จะแตกแล้ว สำเร็จนะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย